อยากแก้เชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ต่อเลยนะคะ หลังจากที่ ลงมาแล้ว เดี๋ยวอาจารย์บอกเดี๋ยวเขา ให้ลูกศิษย์จัดการ <laughs> ไม่เป็นไร นี่นะคะมาตัดหญ้าตรงนี้ นี่ที่ตากล้องบอกมันเป็นแอ่งน้ำตรงนี้อุ้ยน้ำตายน้ำไม่ได้ วิ่ง แต่ว่าลูกปลายังเต็มอยู่นะคะ ตรงนี้ ที่น้ำมันไหลมาจากตรงนู้นข้างบนอ่ะ อันนี้ลูกปลาเต็มอุ้ยปลาช่อนตัวใหญ่ก็มี โหปลาเต็มเลยค่ะ เนี่ยตรงเนี้ย น้ำมันนิ่งอยู่นะแต่มันไหลไปตรงนู้นแต่ข้างบนน่ะดูมันนิ่งแต่ข้างล่างไหลอยู่นะ มันไหลเอื่อยๆไม่ได้ไหลเยอะ อุ้ยปลาช่อนก็มีตะกล้องเห็นด้วยนี่ค่ะตรงเนี้ย ดูปลานู่นนู่นนู่นปลาช่อนตรงนู้นตั้งหลายตัว มันไหลอยู่นะมันไหลลงข้างล่างตรงนู้นมันไม่ใช่ว่า ตรงนู้นก็เป็นแอ่งนะ มันไหลลงไปเรื่อยๆไหลบางๆเบาๆเหมือนน้ำถ่ายนะเนี่ยมันไม่ใช่แบบนิ่งช่วงหน้าฝนอะ จริงๆตอนนี้ก็หน้าฝนนะคะ แต่ว่า เป็นฝนแบบ มาน้อยมากปีนี้ ฝนถ้าฝนเยอะๆน้ำมันจะเยอะมากถึงนี่เลยสูงจะไปถึงขอบเลยเพราะเวลาน้ำมันไหลแต่คุณปลาก็ไม่ไปอะนะอยู่ตรงนี้แหละ ตัดหญ้านะคะตัดหญ้า โอ้ยหินเยอะด้วยตรงเนี้ย โอ้ต้นทุเรียนตรงนี้โตเร็ววะเนี่ย เนี่ยต้นอะไรก็ไม่รู้ใหญ่ไปเลย อยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เขตวัดนะคะ เขตป่าไม้ ตัดหญ้าค่ะตัดหญ้าต่อไม่มีอะไร หญ้านิดเดียว โอ้ แล้วหินก็เยอะ เราให้น้าตัดเสร็จก่อนเราจะไปดูตรงนู้นนิดนึงว่า พูดถึงนะ วัดนี้เจ้ายักษ์ก็มีส่วนร่วมเยอะเหมือนกันนะคะ ส่วนร่วมเยอะมากเลยในการ ทำนู่นทำนี่ทำนั่น เดี๋ยวให้น้าแกตัดไป เอาของนี้ก่อน ลากไปนะต้นไม้ อ๋อลุม ไม่ถูกต้อง เนี่ยต้นอะไรไม่รู้ค่ะต้นใหญ่มาก ถาม Google แล้ว Google ไม่มีคำตอบเพราะว่า Google บอกไม่เห็นใบอ๋อแล้วแต่ Google ว่า เนี่ยค่ะน้ำมันจะไหลมาจากข้างบนลงมาแล้วก็ไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆไหลมาแล้วก็จะขังตรงนี้แล้วมันไหลลงไปนะคะมันไม่ใช่ว่านอนที่นะน้ำอ่ะ นี่ปลาก็เต็มอยู่ตรงนี้น้ำมันจะไหลลงไปข้างล่างนู่น จะมี แอ่งมีอะไรอยู่ มีแอ่งอยู่แต่มันจะไหลไป อันนี้อาจารย์ปลูกต้นอะไรเนี่ย อ๋อต้นเรียน อ๋อตัดหญ้าป่าเรียนเหรอคะ ต้องเรียกป่าแล้วอ๋อเดี๋ยวนี้เขานิยมปลูกเรียนแบบคู่แบบนี้แล้วเนาะ เหมือนสวนของเพื่อนเหมือนกัน อุตส่าห์โค่นยางปลูกเหรียญปลูกคู่แบบนี้ค่ะ เราก็ไม่เข้าใจค่ะ เขาศึกษามาแล้วแต่ว่าเราไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้เรื่องพืชพันธุ์ เพราะฉะนั้นมองดูนิ่งๆค่ะ นิ่งได้อย่างเดียว ทำทางเหรอ สารภาพนะตากล้องไม่รู้อะไรเลยนะคะเพราะว่าคนที่คุยงานคือน้าคนขับนะคะ ตากล้องนี่ไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาอะไรแบบไหนนะคะ คือจะไม่ยุ่ง จะไม่คุยเลยเพราะว่าไม่ใช่ไม่คุยเพราะว่าอันนี้มันเกี่ยวกับพระ ท่านเกี่ยวกับพระเพราะว่าเดี๋ยว โอ๊ยพระอาจารย์ให้อีกอะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์นำน้ำมาให้แล้ว น้ำคนขับแป๊บเดียวแล้วตอนนี้ เอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาของออกก่อน อุ้ยตัวนี้แล็กซี่ป่ะเนี่ยหัวล้านด้วยหัวเถิกด้วย มาหัวเถิก ร้อนดีจัง นินทาหมาพระต่อหน้าพระเลยเหรอ แดดร้อน นั่งคนขับน่าจะฟังไม่รู้เรื่องเมื่อกี้ ฟังบนรถอย่างว่ายากกว่านะ มาหัวเธอ แกคิดว่าให้ปรับทางแกเข้าใจผิดอาจารย์จะให้เอาดินตรงนี้ออก ชี้มือต้องชี้ไม้ ร้อน เอาละค่ะเหลือไม่มีอะไรแล้วอีกนิดนึงก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ T-S 90ไม่ได้ยิน แกไม่ได้ยิน อาจารย์เรียก ปาดบอกให้ปาดแกก็งงง แล้วก็การเรียก ต้อง บอกแกแล้วต้องบอกไม่ได้ต้องชี้อย่างเดียวตรงไม่ เออ นั่นแหละ เออแค่นั้นรอตั้งนาน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ให้น้าแกจัดการปรับไฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ อยากจะเจ็บก็ส่งขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ วันนี้มีอะไรให้อาจารย์สั่งไปเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ